เรียนพยัญชนะภาษาไทย โดยครูกุ๊กไก่
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำงานหน้าที่ 7 กันนะคะ ฝึกระบายสีตัวอักษรให้สัมพันธ์กับรูปภาพนะคะเด็กๆ ภาพแรกนะคะเป็นภาพเสือ เด็กๆต้องระบายอักษรตัวไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สอเสือนั่นเอง ระบายได้เลยค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นภาพว่าว ว่าวจุฬานั่นเอง เด็กๆต้องระบายอักษรตัวไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ลอจุฬา ระบายสีเลยนะคะ ภาพที่3เป็นภาพหนู เด็กๆต้องระบายอักษรตัวไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นอนหนูนั่นเอง เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ ภาพที่4เป็นภาพฤาษี เด็กๆต้องระบายอักษรตัวไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สอฤาษีนั่นเอง ระบายเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ